เอาไปเลยไป คูโบต้า7040นะครับ M7040 กำลังจะไปลากไม้นะครับ ไม้ริมแดนนะครับตอนนี้ ไม้ริมแดนเก็บไม้ริมแดนวันนี้นะครับ ไอ้หนุ่มพวกหัวลายนะครับ คู่เจกนะครับคู่เจก นี่นะครับมือเลื่อยยนต์ของเรานะครับ กำลังแต่งเครื่องอยู่นะครับเลื่อยยนต์ นกคุ้ม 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 ต้องเหลงปลบๆนะครับต้องพูดปลบๆ
กับ เออใจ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 
โรงแรมนี้ไปไหนโรงแรมนี้
มาเลยนอน
ว่า ไปเที่ยวกระบี่เนาะ มาทำงานไหมวันนี้มาทำงานไหมหรือว่ามาเล่นตัวรับอยู่
มาเล่นตัวรับครับมาเล่นตัวรับ
แต่จริงเหรอคุ้มเรา
จีเมลอินนะ
ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหมร้อนไหม
เลยเลย
ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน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 ครับ
ร้อนไม่แต่อยู่ไหนแล้วพี่น้องเอ้ยหนอกคุ้มว่ะ
ร้อนครับ
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เจอมาเล่ครับ
โอ้บังนะครับบังคุ้มนะครับบังคุ้ม กระน้ำลั่งน้อยนะครับผมคอนโดมีน้ำ ได้พึ่งปลากระน้ำลูกนี้อยู่นะครับ โน่นครับกำลัง ล้มไม้ใจแดนอยู่นะครับ แมคโครโกมัตตุรุ่นปูนะครับ PT 100นะครับนายหัวเอกนะครับนายหัวนี่จำนานมากนะครับ ต้นนี้ล้มอยู่ครึ่งวันแล้วนะครับ
ยังไม่ลงเลย
ครึ่งวันแล้วนะครับยังไม่ลงดี คนนี้ไม่ใช่ทำงานมา7 ปีนะครับ7 วันนะครับ <laughs> นู่นนะครับเจ็บล้อเราก็จอดอยู่คนละฝั่งคนละทิศกันอยู่แล้วนะครับ
นี่มาแล้ว
เอาครับจะลงหรือไม่ลงนะครับ ประมาณ25 นาทีได้แล้วนะครับ ปล้ำอยู่นะครับในหัวคนนี้ปล้ำอยู่ มาแล้วนะครับคูโบต้า M7040 ของเรานะครับ ลากไม้ริมแดนนะครับ ไม้หล่นลงไปอยู่ในห้วยนะครับ นู่นนะครับนายหัวของเรานะครับ บ่าวเซมนะครับบ่าวเซม ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับต้นนี้ ขี้ตุ่นเยอะนะครับขี้ฝุ่น นู่นนะครับลากลงไปกวาง คอนโดมิเนียมนะครับที่10 ล้อเห็นอยู่ไกลๆนะครับ มาแล้วนะครับ คูโบต้า M7040 ของเรานะครับ นี่นะครับเป้าหมายนะครับ โค่นกลางอยู่นะครับ จะลงมาลากต้นนี้ก่อนนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจตามคลิปกันใหม่ๆต่อไปนะครับผม บ่าวเซมนะครับในหัว คูโบต้า M7040 นะครับลากไม้ ต้นนี้ก็ ริมห้วยนะครับโค่นกลางอยู่ต้นเล็กนะครับ ต้องขึ้นผูกโซ่ก่อน ดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับผม ลองดูนะครับต่อสู้ก่อนนะครับ แบบนี้หลุดนะครับแบบนี้หลุดนะครับ ต้องเอาใหม่นะครับผม บ่าวแจ็คต้อง ผูกโซ่ใหม่นะครับ โน่นนะครับต้องผูกโซ่ใหม่นะครับ แบบนี้จะได้ไหมก็ดูนะครับผม ต้องต่อสู้นะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วนะครับไปแล้วครับทั้งสองต้นนะ <laughs> ระวังนะครับระวังนะครับอันตรายนะครับผม <laughs> อันตรายนะครับแบบนี้ จอดเด็ดทีเดียวนะครับเมื่อกี้ ได้สองต้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็คีบอยู่นะครับ วันนี้จะปิดแปลงนะครับ ไปแล้วนะครับผม อากาศร้อนนะครับฝุ่นละอองเยอะนะครับฝุ่นขี้ตุ่นขึ้นเยอะนะครับฤดูร้อน พอฤดูฝนก็ขี้โคลนนะครับ เนี่ยนะครับวิถีคนตำไม้ยางนะครับ ไม้ริมแดนนะครับผม โกเจ็ก จะไปโค่นต้นเล็กนะครับต้นนี้นะครับ อยู่ริมห้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ เก็บไม้ริมแดนแล้วนะครับวันนี้ จะปิดแปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เจอกันอีกนะครับแปลงหน้านะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวม่อนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับผม